หลากหลายเรื่องราว เจาะลึกทุกประเด็นที่น่าสนใจ ขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ บันทึกสถานการณ์ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ และเครือข่ายกรมประชาสัมพันธ์
ท่านผู้ฟังครับช่วงนี้พูดคุยกันครับเรื่องของวันแอฟริกานะครับวันแอฟริกามีความสำคัญอย่างไรแอฟริกาเป็นทวีปที่ห่างไกลนะครับวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันว่าทวีปแอฟริกานี้เป็นอย่างไรครับพูดคุยกันกับท่านเอกอัครราชทูตณกรุงไนโรบีท่านศศิริทธิ์ตันกุลรัตน์ครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ คุณทรงพลและท่านผู้ฟังค่ะ
ครับท่านครับถ้าพูดถึงวันแอฟริกาเนี่ยหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบครับว่าวันแอฟริกาเนี่ยคือวันที่เท่าไหร่แล้วก็มีความสำคัญอย่างไรครับ
ค่ะ วันแอฟริกาหรือว่า africaday เนี่ยนะคะ ก็มีขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองการครบรอบการก่อตั้งองค์การเอกภาพแอฟริกา หรือว่า Organization of African Union ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหก นะคะ ซึ่งต่อมาองค์การนี้ก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นสหภาพแอฟริกา คือ African Union ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งปีนี้ก็ถือว่าเป็นการครบรอบปีที่ ห้าสิบเก้า นะคะ ซึ่งถ้าจะถามต่อว่าแล้วสหภาพแอฟริกามันสำคัญยังไง มันก็สำคัญตรงที่ว่ามันเป็นองค์กรความร่วมมือระดับภูมิภาคที่มีแอฟริกาทุกประเทศเป็นสมาชิกเลยค่ะ โดยการฉลองในแต่ละปีเนี่ยก็จะมีการกำหนดธีมของการจัดงานด้วยนะคะ
ครับ
ซึ่งธีมหลักในปีนี้เนี่ยก็คือปีแห่งโภชนาการหรือว่า Year of Nutrition ซึ่งก็เกี่ยวข้องกับความมั่นคงทางอาหาร ซึ่งประเทศไทยเองในฐานะที่เป็นโลกก็สามารถที่จะเกื้อกูลภูมิภาคแอฟริกาในเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ครับถ้าพูดถึงมุมมองของคนไทยเนี่ยเขาก็จะมองว่าแอฟริกาเนี่ยเป็นทวีปที่ห่างไกลนะครับอยากให้ท่านทูตเนี่ยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าทวีปแอฟริกามีพัฒนาการหรือว่ามีจุดแข็งในเรื่องอะไรบ้างครับ
ค่ะจริงๆแล้วแอฟริกาเนี่ยมีความน่าสนใจไม่แพ้ทวีปอื่นๆเลยนะคะ และทางกระทรวงการต่างประเทศสถานทูตไทยในแอฟริกาเองก็พยายามจะผลักดันส่งเสริมความสัมพันธ์กับแอฟริกาย้อนกลับไปถึงเรื่องแอฟริกาได้อีกนิดนึงนะคะ ในโอกาสการฉลองครบรอบปีที่ ห้าสิบเก้า ของการก่อตั้งสหภาพแอฟริกาเนี่ยทางกระทรวงการต่างประเทศเองก็มีบทบาทร่วมกับสถานทูตแอฟริกาในประเทศไทยอีกหกแห่งนะคะ โดยในปีนี้เนี่ยทางกระทรวงการต่างประเทศก็จะร่วมกันกับสถานทูตแอฟริกาในประเทศไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยจัดงานสัมมนาทางธุรกิจนะคะ ในชื่อว่า Thailand Africa Investment and Business Opportunities ในวันที่ สิบหก มิถุนายน ณ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะคะ ก็เพื่อเผยแพร่ข้อมูลด้านการค้าการลงทุนในแอฟริกาให้กับภาคเอกชนแล้วก็ประชาชนผู้สนใจทั่วไปได้รับฟังนะคะ
ครับ
ถ้าพูดถึงพัฒนาการเด่นๆของแอฟริกาหรือว่าความน่าสนใจของทวีปแอฟริกาเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือแอฟริกามีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองรองจากเอเชียเลยนะคะในแง่พื้นที่ และในความใหญ่โตนี้เนี่ยมันก็เป็นความใหญ่โตที่อุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญแล้วก็มีมูลค่ามหาศาลไม่ว่าจะเป็นน้ำมันดิบ ก๊าซธรรมชาติอัญมณีอย่างเช่นเพชรทองคำทับทิม ทรัพยากรทางทะเลรวมไปถึงแร่ธาตุที่สำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นยูเรเนียมโคบอลต์ทองแดงหรือว่าแร่ธาตุอื่นๆที่ไม่ได้สำคัญเฉพาะสำหรับอุตสาหกรรมการผลิตดั้งเดิมเท่านั้นแต่ยังสำคัญกับอุตสาหกรรมเทคโนโลยีสมัยใหม่ด้วยไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบที่ใช้ผลิตเซมิคอนดักเตอร์หรือว่ารถยนต์ไฟฟ้านะคะ ในแง่ของจำนวนประชากรเนี่ยก็เป็นภูมิภาคที่มีพลเมืองรวมกันมากกว่าพันล้านคนเลยทีเดียวและที่สำคัญก็คือประชากรวัยทำงานเนี่ยมีสัดส่วนมากถึงร้อยละหกสิบซึ่งก็สวนทางกับหลายภูมิภาคที่กำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะคะ ในเรื่องของเศรษฐกิจเองเนี่ยแม้ว่าในช่วงการระบาดของโควิดการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจจะชะงักไปบ้างแต่ในปีต่อมาคือในปีที่แล้วเนี่ยก็ยังเติบโตได้ถึงร้อยละ สามจุดสี่ และในปีนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ก็คาดการณ์ว่าจะโตได้ถึงร้อยละ สามจุดสาม นะคะโดยในบรรดาภูมิภาคแอฟริกาทั้งหลายแล้วเนี่ยแอฟริกาตะวันออกก็ถือว่ามีพัฒนาการทางเศรษฐกิจที่ดีที่สุดนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีการจัดตั้งเขตการค้าเสรีแอฟริกาด้วยนะคะซึ่งก็เริ่มมีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการเมื่อต้นปีที่แล้ว ขณะนี้อยู่ในกระบวนการเจรจารายละเอียดนะคะซึ่งเมื่อเป็นเขตการค้าเสรีเต็มรูปแบบแล้วเนี่ยก็จะเป็นเขตการค้าเสรีที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยคือครอบคลุมประชากรประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนและมีขนาด จี ดี พี กว่า สามล้านล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียวค่ะ
ครับ ถ้าพูดถึงบทบาทของกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ก็คือสถานทูตไทยในแอฟริกาเนี่ยเรามีนโยบายยังไงครับในการส่งเสริมความสัมพันธ์กับแอฟริกาครับ
จริงๆจากการที่ได้พูดถึงความสำคัญของแอฟริกามาแล้วข้างต้นนะคะกระทรวงการต่างประเทศก็มีนโยบายที่จะส่งเสริมความสัมพันธ์กับแอฟริกามาอย่างต่อเนื่องนะคะถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้ใกล้ชิดกับทุกๆประเทศในแอฟริกาทั้ง ห้าสิบสี่ ประเทศแต่ว่ากับประเทศสำคัญสำคัญในแต่ละอนุภูมิภาคไทยก็มีความสัมพันธ์ที่ดีนะคะโดยเราเนี่ยมีสถานทูตไทยในแอฟริกาเจ็ดแห่ง ซึ่งก็ครอบคลุมภูมิภาคต่างๆอย่างทั่วถึงนะคะทางตอนเหนือเราก็มีสถานทูตไทยที่อียิปต์โมร็อกโก ทางตะวันตกมีที่ไนจีเรียและเซเนกัล ตะวันออกมีที่เคนยา ส่วนทางตอนใต้ก็มีสถานทูตไทยที่แอฟริกาใต้และโมซัมบิก แล้วเราก็ยังมีสถานกงสุลกิตติมศักดิ์อีก สิบห้า แห่งนะคะ
ครับ
ทางรัฐบาลไทยเนี่ยจริงๆแล้วก็ได้เริ่มดำเนินนโยบายมองตะวันตก ก็คือการให้ความสำคัญกับภูมิภาคที่อยู่ทางตะวันตกของไทย ทั้งเอเชียใต้ตะวันออกกลางและแอฟริกาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะ แล้วก็ยังใช้นโยบายนี้มาอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าในปีถัดๆมาเนี่ยรัฐบาลไทยก็เริ่มเน้นให้ความสำคัญกับแอฟริกามากขึ้น อย่างเช่นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เนี่ยก็ได้มีการประกาศให้เป็นปีแอฟริกา คือให้ความสำคัญเป็นพิเศษกับการกระชับความสัมพันธ์กับแอฟริกา และต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กระทรวงการต่างประเทศก็ได้ริเริ่มนโยบายไทยแอฟริกา Initiative เพื่อให้เป็นเวทีในการส่งเสริมความร่วมมือกับแอฟริกาอย่างเป็นรูปธรรมในสามด้านเลยนะคะ ก็คือความร่วมมือในด้านการพัฒนา ด้านเศรษฐกิจ และความร่วมมือในเวทีระหว่างประเทศ ซึ่งต่อมา นโยบายนี้เนี่ยก็ได้ปรับเปลี่ยนเป็น Thailand Africa Partnership for Development
ครับ
โดยไทยเนี่ยก็มุ่งที่จะส่งเสริมความร่วมมือทางวิชาการ เพื่อที่จะยกระดับการพัฒนาในแอฟริกา ที่สำคัญคือความร่วมมือนี้เนี่ยก็อยู่บนหลักการของความเท่าเทียมและผลประโยชน์ร่วมกัน ซึ่งถือเป็นหัวใจในการดำเนินความสัมพันธ์กับแอฟริกาเลยนะคะ โดยความร่วมมือทางวิชาการก็ถือเป็นเครื่องมือทางการทูตที่สำคัญเช่นกัน ซึ่งก็จะสามารถต่อยอดแล้วก็ ตอบสนองผลประโยชน์อื่นๆของไทยในแอฟริกาได้ ทั้งเรื่องการขยายตลาดสินค้าไทย การเป็นแหล่งวัตถุดิบเพื่อตอบสนองอุตสาหกรรมการผลิต รวมถึงการเป็นฐานการลงทุนเพื่อส่งออกไปยังภูมิภาคต่างๆด้วยค่ะ
ครับ นี่คือการดำเนินงานนะครับ สร้างความสัมพันธ์ระหว่างไทยแอฟริกาได้ผลอย่างเป็นรูปธรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความร่วมมือทางวิชาการด้านการทูต แล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจนะครับ การขยายตลาดสินค้าของไทยในประเทศแอฟริกาครับ ถ้าพูดถึงทวีปแอฟริกาเนี่ยถือว่าเป็นทวีปที่ใหญ่ครับ แล้วก็ในทวีปแอฟริกาก็จะมีประเทศเคนยานะครับ เคนยาเนี่ยเป็นประเทศพี่ใหญ่ของแอฟริกาตะวันออกนะครับ อยากให้ท่านทูตได้เล่าถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับเคนยาให้ฟังหน่อยครับว่ามีรายละเอียดยังไงครับท่านครับ
ค่ะคุณทรงพลอย่างที่คุณทรงพลได้กล่าวเลยนะคะ เคนยาเนี่ยถือเป็นพี่ใหญ่ของแอฟริกาตะวันออก สำหรับไทยเองเนี่ยเคนยาถือว่าเป็นประตูการค้าสู่ภูมิภาคแอฟริกาตะวันออกเลยค่ะ เพราะว่าเป็นจุดที่ใกล้ไทยที่สุด โดยการส่งสินค้าไทยไปแอฟริกาตะวันออกเนี่ยก็มักจะส่งผ่านท่าเรือมอมบาซาของเคนยานะคะ ก่อนที่จะกระจายไปยังประเทศอื่นๆในภูมิภาคนี้ เคนยายังเป็นคู่ค้าลำดับหนึ่งของไทยในแอฟริกาตะวันออกมาต่อเนื่องกันเป็นเวลาหลายปีแล้วนะคะ ในแง่ของความสัมพันธ์ทางการทูตเนี่ยปีนี้เนี่ยถือเป็นปีครบรอบ ห้าสิบห้า ปีความสัมพันธ์ระหว่างกันนะคะ ประเทศไทยเองก็มีสถานทูตอยู่ที่เคนยา และเคนยาเองก็มีสถานทูตอยู่ในประเทศไทยเช่นกัน ซึ่งอันนี้เนี่ยก็สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญที่ต่างมีให้กันและกันนะคะ ที่ผ่านมาในความสัมพันธ์ของไทยกับเคนยาก็ดีในทุกๆด้านเลยนะคะ มีการแลกเปลี่ยนการเยือนระดับสูงเป็นระยะ นายกรัฐมนตรีไทยเคยมาเยือนเคนยา ประธานาธิบดีเคนยาเองก็เคยไปเยือนประเทศไทยก่อนโควิดระบาด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเคนยาก็ได้ไปเยือนประเทศไทยนะคะ เพื่อหารือเรื่องการจัดการประชุมคณะกรรมการกรรมาธิการร่วมระดับรัฐมนตรีไทยเคนยา ในขณะที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของไทยก็มาเยือนเคนยาเพื่อส่งเสริมความร่วมมือด้านสาธารณสุขเช่นกัน สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดนะคะ
ถ้าพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์กับประเทศเคนยาเนี่ยท่านก็ได้ฉายภาพให้เราเห็นแล้วนะครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับเคนยานี้เป็นอย่างไรและด้านเศรษฐกิจล่ะครับท่านเคนยามีความน่าสนใจในด้านเศรษฐกิจที่ไทยจะต้องจับตามองในประเด็นไหนบ้างครับท่านครับ
ค่ะ เรื่องแรกเลยนะคะ เคนยาเป็นแหล่งวัตถุดิบสำหรับอุตสาหกรรมที่สำคัญของไทยนะคะ เช่นอัญมณี ไทยเนี่ยนำเข้าทับทิมจากเคนยามานานกว่า สี่สิบ ปีแล้วนะคะ โดยแม้ในช่วงโควิดระบาดเนี่ยธุรกิจอัญมณีก็ไม่ได้รับผลกระทบ ซึ่งก็ต่างจากธุรกิจอื่น นอกจากนั้นเนี่ยทางชายฝั่งเคนยาก็ยังอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรประมง โดยเฉพาะปลาทูน่าซึ่งอันนี้เนี่ยก็ตอบโจทย์อุตสาหกรรมการประมงของไทยได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว นอกจากการเป็นแหล่งวัตถุดิบแล้วเนี่ยเคนยาก็ยังเป็นตลาดสำหรับการส่งออกแล้วก็ฐานการลงทุนที่มีศักยภาพสูงนะคะ เนื่องจากเคนยาเองและประเทศในเขตอาณาของสถานทูตเนี่ยมีประชากรรวมทั้งสิ้นประมาณ สี่ร้อย ล้านคนเลยทีเดียว ในแอฟริกาตะวันออกเนี่ยก็เป็นภูมิภาคที่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจสูงกว่าภูมิภาคอื่นๆ มีการรวมกลุ่ม ทางเศรษฐกิจ คือเขาก็จะได้สิทธิพิเศษทางภาษีหากไทยมาตั้งฐานการลงทุนที่เคนยาแล้วส่งออกไปยังประเทศรอบข้างก็จะได้สิทธิพิเศษทางภาษีด้วยนะคะ ปัจจุบันเนี่ยก็มีกลุ่ม Minor Group มาลงทุนในกิจการโรงแรมและรีสอร์ทในเคนยาแล้ว แล้วก็ยังมีศักยภาพที่ธุรกิจไทยรายอื่นๆจะเข้ามาลงทุนเพิ่มเติมเพื่อการส่งออกในภูมิภาคแอฟริกาได้อีกด้วยนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยถ้าจะพูดถึงผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่เป็นรูปธรรมอีกเรื่องนึงก็คือ การมีศักยภาพที่จะเป็นตลาดการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพของไทยด้วยค่ะ เพราะว่าเคนยาก็ดีหรือว่าประเทศรอบข้างก็ดี ก็ยังมีระดับการพัฒนาเรื่องสาธารณสุขเนี่ยไม่ดีพอ ชนชั้นกลางหรือชนชั้นสูงของเขาต้องเดินทางไปรับการรักษาพยาบาลที่ต่างประเทศ ซึ่งในปัจจุบันส่วนใหญ่ก็จะเป็นไปอินเดียตุรกี
ครับ
หรือว่า ยู เอ อี นะคะ แต่ว่าโดยที่ประเทศไทยเองเนี่ยมีจุดแข็งในเรื่องนี้ เชื่อได้ว่าเคนยาและแอฟริกาตะวันออกก็จะสามารถเป็นตลาดในเรื่องการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพของไทยได้อย่างแน่นอน ซึ่งสถานทูตไทยก็กำลังพยายามทำงานอย่างหนักในเรื่องนี้ค่ะ
ครับ เป็นเรื่องของ medical hubs นะครับ หรือว่าการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเนี่ยที่ประเทศไทยพยายามผลักดันนะครับ เคนยาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มเป้าหมายนะครับ ที่จะเป็นนักท่องเที่ยวเชิงคุณภาพที่จะมาท่องเที่ยวเชิงสุขภาพในประเทศไทยของเรานะครับ นี่คือประเทศเคนยาเป็นประเทศหนึ่งในทวีปแอฟริกาตะวันออกที่เป็นพี่ใหญ่นะครับ ย้อนกลับมาสักนิดหนึ่งนะครับว่าแอฟริกาเนี่ยที่เป็นทวีปใหญ่เนี่ยเขามีจุดแข็งในเรื่องไหนที่คนไทยหลายคนยังไม่ทราบบ้างครับ
ค่ะ นอกจากเรื่องจุดแข็งในเรื่องของการมีศักยภาพในเรื่องเศรษฐกิจแล้วนะคะ
ครับ
ก็อยากจะเล่าให้ฟังว่าปัจจุบันเนี้ยแอฟริกาทั้งภูมิภาคกำลังเร่งพัฒนาเรื่องโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็การเชื่อมโยงการคมนาคมภายในภูมิภาคอย่างมากมายเลย เพื่อเป็นการส่งเสริมการค้าการลงทุนในภูมิภาค
ครับ
แล้วก็ยังเป็นการดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติด้วย มีโครงการ ก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานระดับเมกะโปรเจกต์มากมายเลย อย่างเช่นโครงการ Trans African Highway Corridor เชื่อมระหว่างเคปทาวน์ทางใต้สุดของภูมิภาคไปถึงกรุงไคโร ทางตะวันออกก็มีโครงการลามูพอร์ต South Sudan Ethiopia Transport Corridor เป็นการเชื่อมท่าเรือลามูของเคนยากับประเทศเพื่อนบ้านที่ไม่มีทางออกทะเลนะคะ ตะวันตกก็มีการเชื่อมต่อประเทศแอฟริกาตะวันตกทางชายฝั่งตั้งแต่มอริเตเนียไปจนถึงไนจีเรียหรือทางตอนเหนือก็มีโครงการสร้างไฮเวย์เชื่อมต่อซาฮาราตะวันตกถึงลิเบียเลยค่ะ อีกเรื่องนึงที่อยากจะเล่าให้ท่านผู้ฟังทราบก็คือแอฟริกาเขามีบทบาทในเวทีระหว่างประเทศมากด้วยนะคะ คือตอนนี้เนี่ยก็มีชาวแอฟริกาหลายคนที่เป็นระดับผู้บริหารขององค์กรระหว่างประเทศที่สำคัญ หลายๆองค์กรที่คนไทยรู้จักกันดี อย่างเช่น ดับเบิลยู เอช โอ หรือว่าองค์การอนามัยโลกเนี่ยก็มีชาวเอธิโอเปียที่เป็นผู้อำนวยการใหญ่นะคะ
ครับ
หรือ ดับเบิลยู ที โอ หรือว่าองค์การการค้าโลกก็มีชาวไนจีเรียเป็นผู้อำนวยการใหญ่เช่นกัน นอกจากนั้นแล้วไนจีเรียเนี่ยนะคะ ชาวไนจีเรียเนี่ยก็ยังดำรงตำแหน่งเป็นเลขาธิการขององค์การกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันหรือว่า โอเปก ที่คนไทยเรารู้จักกันดีด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่ไทยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับแอฟริกาก็จะสามารถช่วยไทยกับแอฟริการ่วมมือกันในเวทีระหว่างประเทศในเรื่องที่เป็นผลประโยชน์ร่วมกันได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ หรือว่าเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ สิ่งแวดล้อม และการบรรลุจุดหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติค่ะ
ครับ วันนี้เราได้มาทำความรู้จักกับทวีปแอฟริกานะครับ แล้วก็บทบาทของสถานทูตไทยในแอฟริกาว่ามีส่วนส่งเสริมความสัมพันธ์กับแอฟริกาในด้านต่างๆอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการด้านการทูตแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะครับ วันนี้ทางรายการครับขอขอบคุณท่านศศิริทธิ์ตันกุลรัตน์เอกอัครราชทูตณกรุงไนโรบีที่มาพูดคุยกันครับ วันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ขอบคุณค่ะ คุณทรงพล
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณ